วันนี้เราหุ้นเด่นสำหรับวันนี้นะคะ เราเลือกตัว SHR เป็นโรงแรมที่เรามองเรากลับมาเลือกกันอีกหนหนึ่งเพราะมองว่าช่วงนี้ถึงแม้จะมีโรคระบาดอันใหม่โควิดยังไม่ได้ หายไปซะทีเดียวนะคะแต่ว่าทุกคนก็พยายามจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโรคระบาดต่างๆนะคะ
ครับผม
การล็อกดาวน์เนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นแล้วถ้าไม่นับจีนเนี่ยประเทศอื่นๆเนี่ยก็เห็นว่า ล็อกดาวน์แล้วเศรษฐกิจมันทนไม่ไหว แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านเราเนี่ยกำลังจะเข้าสู่
ครับผม
season high season ในไตรมาส 4 peak season ในไตรมาส 1 นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากลุ่มโรงแรม
ครับผม
สนามบินสายการบินที่ค่อนข้างจะ outperform ตลาดเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะนี้ได้ต่อไป ส่วนโรงแรมเนี่ยค่ะเลือก SHR มาเหตุผลก็คือความที่เขา laggard
ครับ
เทรดอยู่แค่ price to book 0.8 เท่านะคะ
อืมครับผม
PE ก็ PE ไม่ต้องพูดถึงเพราะกลุ่มโรงแรมเนี่ยกำไรมันค่อยๆฟื้นตัว E อาจจะยังไม่ได้แบบ โตแบบจริงจังนะคะเรามาดู
ครับ
price to book เนี่ยตัวนี้ก็เทรดต่ำกว่า book ไปต้อง 20%นะคะ ในขณะที่ในไตรมาส 2อะค่ะยังขาดทุนอยู่นะคะ เพราะยังเป็น low season แต่ว่าก็ขาดทุนลดลงเร็วมากนะคะ จากไตรมาส 1เนี่ยขาดทุนประมาณ200 ล้าน
ครับผม
ไตรมาสนี้น่าจะขาดทุนเหลือประมาณสัก 60 ล้านได้นะคะ แนวโน้มถัดไปก็จะค่อยๆ turn around นะคะ ในส่วนของ ตัว RevPAR ตัวค่าห้องนะคะที่อังกฤษกับที่มาลดีฟวันนี้กลับมาสูงกว่าตอนก่อนโควิดไปแล้ว
ครับ อืมครับผม
เรียบร้อยนะสูงไปกว่าตั้ง 10 กว่าเกือบ 30% ได้นะคะ
ครับผม
วันนี้ก็เลยเลือกตัว SHR นะคะมาเป็นหุ้นเด่น แล้วก็แนวรับแนวต้านฝาก X ดูกราฟให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมก็ SHR นะครับแนวรับเนี่ยอยู่ที่โซน 3.80 บาทแล้วก็ 3.70 บาทนะครับก็คือตรงโซนเส้นค่าเฉลี่ย200วันพอดีเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาพักตัวลงมาแรงนะครับพอเจอโซนแนวรับปุ๊บเริ่มเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็แรงขายเนี่ยเบาบางลง แนวต้านอยู่ที่4บาทแล้วก็4.10 บาทนะครับผมก็ปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่พักลงมาแล้วเนี่ยกำลังอยู่ในรอบของการเกิด technical rebound นะครับแนวต้านก็อย่างที่บอกครับ4บาทถึง4.10 บาทนั่นเองนะครับผม
ค่ะ วันนี้พอดีมีเรื่องของฝีดาษลิงเข้ามานะคะ คิดว่าถ้าราคาหุ้นจะตกใจก็อาจจะเป็นช่วงสั้นมากค่ะ เพราะว่า
ใช่ครับ
ถ้าไปมองGoogle Mobility Report นะคะจะเห็นว่าใน
ครับผม
destination ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษมาลดีฟหรือว่าในไทยเองเนี่ยเริ่มคือคนเริ่มแบบอยู่บ้านกันไม่ไหวไง ไม่ว่าจะดูGoogle Mobility ในแง่ของค่าตั๋ว คน search เรื่องตั๋ว คน search เรื่องที่พักเนี่ย คนไปตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเยอะมากขึ้นนะคะ
ครับ
ก็วันนี้เลยฝาก SHR เอาไว้เป็นหุ้นเด่นสำหรับวันนี้ค่ะ